สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเลขาอ่อยพ่อฉันจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย แม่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  มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูกฮะ หัวหน้าทักไลน์มาบอกหนูค่ะแม่ บอกว่าอะไรจ๊ะ ไหนเล่ามาให้แม่ฟังหน่อยสิ หัวหน้าเขาบอกว่าบริษัทเราได้รับเลขาคนใหม่มาแล้วนะคะ เลขาคนใหม่เหรอจ๊ะ ทำไมพ่อไม่เห็นบอกแม่เลย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ เลขาคนใหม่อ่ะ เขาทำนิสัยแย่มากเลย แย่ยังไงจ๊ะ เขาพยายามที่จะอ่อยพ่อเราค่ะแม่ หืยน่าเดือดมากเลยค่ะแม่ แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ แล้วเขารู้ยังเหรอว่าพ่อมีเมียแล้วอะ น่าจะรู้แล้วนะคะ หัวหน้าก็เตือนอยู่บ่อยๆ แต่เขาก็ไม่ฟัง เขาคิดที่จะแย่ง พ่อไปจากเราเหรอคะแม่ ได้ข่าวว่าเลขาคนใหม่เนี่ยหน้าตาน่ารัก นิสัยดีด้วยนะคะ นิสัยดีแต่ตอนอยู่กับพ่อค่ะ แต่คนอื่นน่ะ นิสัยแย่ใส่ ถ้าจะทำขนาดนี้แล้วก็ ต้องบุกไปถึงบริษัทเลยไหมหนูก็ว่างั้นแหละค่ะแม่ ไปดูตามบริษัทเลยค่ะ ไปค่ะแม่ เราตามไปดูถึงบริษัทเลยดีกว่าค่ะแม่ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องซ่อมรถนะ ทำไมอะคะแม่ ก็ดูรถเราสิ เละตุ้มเป๊ะขนาดเนี้ย แล้วไปทำอีท่าไหนล่ะแม่ คว่ำมาดีเลย เฮ้ย ต้องไปซ่อมอีกประกันก็ หายหัวไปเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซ่อมเองเรามีตังค์นักเลงพอค่ะ โอ๊ยหนูเป็นร้อนในอะเจ็บเจ็บ ใช้เกลือสิ บ้า มันก็แสบเลยสิคะ หยอกเล่นหยอกเล่น แน่ใจนะว่าหยอกเล่นนะคะแม่ แน่ใจจ้ะ แม่อยากเห็นเบ้าหน้าของ เลขาคนใหม่จังเลย มันจะสวยสู้แม่ได้ไหมนั่นน่ะ เขาบอกว่าไม่สวยแต่น่ารัก แหม เอาความน่ารักไปเลยจ้า แต่ว่าความสวยฉันขอกันแล้วกัน อ้าว ผิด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  นี่รถกลับมาเป็นสภาพเดิมแล้ว หนูว่าแม่ขับอย่างนี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยอะ ใช่แล้วจ้ะ จอดแม่ไม่ต้องเอาแว่นด้วยไหมคะก็คงงั้นแหละจ้ะ เฮ้ยอ้าวสวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีจ้ะ ไหนเลขาคนใหม่ฉันอยากเห็นบอสหน้ามันจังเลย อยู่บนห้องของบอสอะครับคุณผู้หญิง เฮ้ยโอเคโอเค ฉันจะขึ้นไปละ ห้ามโทรบอกก่อน ห้ามโทรบอก แฟนฉันก่อนล่ะห้ามโทรเลยเด็ดขาดเข้าใจไหมว่าฉันมานี่ โอเคครับคุณผู้หญิง เฮ้ยคุณผู้หญิงมาถึงนี่มันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่ๆ สมหน้านางเลขา มันต้องโดนไล่ออก ห้องนี้ค่ะแม่ ให้ฉันทุบให้ไหมคะคุณบอกว่าคุณเมื่อยนี่คะ ให้ฉันทุบให้ดีกว่าไหมเอ่ย ไม่เป็นไรครับ มามะเดี๋ยวฉันทุบให้ แหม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 คุณเลขาคนใหม่ค่ะ แหม นี่เลขาคนใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะคุณผู้หญิง มีอะไรไม่ทราบคะ พอดีฉันเมื่อยเหมือนกันนะจ๊ะมาทุบให้ฉันหน่อยสิ โทษทีนะคะ มีงานมีการไม่ไปทำเหรอคะ โทษทีค่ะ ฉันนั่งอยู่ที่บ้านสบายๆรอเงินโอนเข้าบัญชีอย่างเดียว แล้วนี่งานการไม่ทำมาอ่อยผัวคนอื่นอีกเหรอจ๊ะเนี่ย ว้ายแรงเกินไปไหมคะคุณผู้หญิงฉันน่ะรับใช้ บอสค่ะ ก็มาทำงานเหมือนกันนั่นแหละแต่นี่งานฉันทำเสร็จแล้วฉันก็เลยมาดูแลบอสแทนคุณผู้หญิงไงคะ แหมแหมแหมพี่สาวน่าจังเลยนะคะ เด็กคนนี้ปากคอเราะร้ายนะเนี่ยโตไปจะเป็นเหมือนแม่มันหรือเปล่านะ เฮ้ย นี่ด่ากันไม่เกรงใจฉันเลยหรือยังไงฮะ คุณเป็นเลขา มาว่าเจ้านายได้ยังไงแถมมาว่าลูกฉันอีก คุณอยากตกงานเหรอเปล่านะคะคุณผู้ชายดิฉันไม่ได้อยากตกงานนะคะ ดิฉันพูดดีๆด้วยแต่คุณผู้หญิงกับ พูดนี้ใส่ดิฉันนะคะดิฉันไม่เคยมีใครพูดจาแรงใส่ดิฉันอย่างนี้ แน่ใจนะว่าไม่มีน่ะ ไม่มีค่ะแน่นอนค่ะแน่ใจจริงๆหรือว่าจะให้ฉันพูดด้วยล่ะฮะ คุณ ฉันถามจริงเถอะ คุณไม่รู้จริงๆหรอว่ามันอ่อยคุณน่ะ หรือว่าคุณชอบแบบนี้ ผมก็รู้อยู่แหละที่รักแต่ว่าผมไม่อยากไล่ออก เพราะว่ามันน่ารักเกินไปเหรอคะ ที่ รักคุณก็รู้อยู่แล้วนะว่าคุณมีเมียแล้วอะ คุณก็ไม่สมควรทำอย่างนี้นะ ฉันก็เลยมาดูแต่ตัวเองว่าหน้ามันเป็นยังไง ถ้ามันน่ารักจริงอะ คุณก็ปล่อยมันไปเลยจะทำอะไรก็ทำฉันจะปล่อยคุณแล้วก็ปล่อยนางนี่ด้วยอยากทำอะไรก็เชิญเอาจริงๆนะ หน้าตาฉันก็ดูร้ายแต่ความจริงฉันไม่ได้ร้ายอย่างที่คุณคิดนะ ที่รัก ผมขอโทษกลับกันเถอะ ที่รักผมขอโทษ คุณผู้ชายคะมานี่หน่อยค่ะฉันเจ็บสตรอเบอร์แหลจริงๆเลย ที่รักผมขอโทษ ขอโทษจริงๆ ถึงหน้าตาฉันจะร้าย แต่ฉันก็มีโหมดคิตตี้เหมือนกันนะ ฉันน้อยใจ ที่รักผมขอโทษ ที่รักให้อภัยผมนะ คุณรู้อยู่แล้วว่ามันอ่อยคุณน่ะคุณยังจะปล่อยไปตามเลยจนลูกน้องคุณน่ะเอามานินทาเหรอ ฉันไปก่อนละ กลับตอนไหนก็แล้วแต่คุณอยากอยู่กับมันก็แล้วแต่คุณ ที่รักรอผมก่อนสิที่รัก ไม่ไหวแล้วแบบนี้ สักวันน่ะแม่สักวันน่ะแม่ หนังหน้ามันต้องโดนหนูตบ แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะ ถ้าเกิดมันอยู่ต่อนะ แล้วมันยังไม่เลิกทำนิสัยอย่างนี้อีก แม่ จะตบมันเลย เอาเลยค่ะแม่หนูเชียร์เป็นไรหรือครับคุณผู้ชาย เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก เรื่องเลขาเหรอครับ ฉันจะนั่งอยู่ข้างล่างจนกว่านางเลขาจะลงมา นางเลขาตัวดีนะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บมั่วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย